ที่ดินสวยบรรยากาศดีมาแล้วค่ะ ที่ดิน Sunset เขาใหญ่นะคะ ตำบลหนองสาหร่าย อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา ที่ดิน Sunset เขาใหญ่ ขนาดที่ดินเริ่มต้น 90-200 ตารางวา โฉนด น.ส.4 จนะคะ ราคาเริ่มต้นเพียง 5,900 บาทต่อตารางวาเท่านั้นค่ะ ราคาปกติเริ่มต้นที่ 10,000 บาทต่อตารางวานะคะ โซนนี้ โครงการพัฒนาค่ะ ระบบน้ำ ไฟฟ้า 3 เฟส ถนนภายในโครงการเป็นถนนลาดยางกว้าง 6 เมตร ปรับพื้นที่พร้อมให้ปลูกสร้างได้ สถานที่ใกล้เคียงห่างจากสถานที่สำคัญดังนี้นะคะ เซเว่นประมาณ 4 กิโลเมตร ปั๊มน้ำมันปตท.สิทธิพล หนองสาหร่าย 4 กิโลเมตร ซีเจ ซุปเปอร์มาร์เก็ต 6.5 กิโลเมตร สถานพยาบาล 6.5 กิโลเมตร ธายาม่า ฟาร์ม เขาใหญ่ 9 กิโลเมตร TATAMA Fitness Khao yai 9 กิโลเมตร My Ozone 5.5 กิโลเมตร เดอะปาร์ค เขาใหญ่ 4 กิโลเมตร ตลาดมั่งมีหนองสาหร่าย 11 กิโลเมตร ปากทาง ถนนมิตรภาพ 14 กิโลเมตร โลตัสปากช่อง 20 กิโลเมตร ตลาดสดปากช่อง 20 กิโลเมตร สนใจสอบถามข้อมูล นัดชมที่ดินได้นะคะ